หรือว่าจะติดตามข่าวสารทาง Facebook ก็ได้ครับ ก็ขอต้อนรับผู้เล่นทั้งสองทีมครับ อย่างเป็นทางการครับเข้าสู่การแข่งขัน SEVENSOC PRO ครับ แม่ผู้เล่นของเพื่อนบอยครับ มีการต่อผู้เล่นให้เล็กน้อยครับ สตาร์ทด้วย ห้าผู้เล่นตัวจริงครับแม่ ต้องว่าฝีเท้าดีอยู่แล้วครับเรื่องจำนวนคนไม่ใช่ปัญหาครับ บวกคนเดียวก็เท่ากับเท่ากับสามแล้วนะฮะ เพื่อนที่มาทีหลังก็ รีบเลยฮะเปลี่ยนเครื่องแต่งกายครับแหมเพื่อนเสียเปรียบอยู่นะฮะ กำลังคนมีน้อยกว่าครับ ต้องรีบเลยครับเพื่อนบอยครับ เพิ่งมาถึงครับทางด้านของเสียบาสแล้วฮะ เปิดเกมมานี่เป็นเบิร์ดโฟนครับเคลียร์ก่อนครับทักทายไปก่อนครับกับตันทีมครับทางด้านของเสียเบิร์ดนะ ยิงแบบละเมิดห้ามหันออกไปครับตั้งเตะขึ้นมาครับเพื่อนบอย ช่วงนี้ครับเบิร์ดโฟนต้องชิงความได้เปรียบครับตัวผู้เล่นมีมากกว่าครับสตาร์ทขึ้นมา เปิดมานี่แหละครับตัวผู้เล่นน้อยกว่าครับริมเส้นด้านซ้ายไม่มีเติมแน่นอนครับ เป็นลูกทุ่มครับของเบิร์ดโฟนครับ อยู่ที่บอลทางด้านของเต่งครับ หัวใจในแนวรับของเบิร์ดโฟนครับไหลมาที่โป้งครับ ข้างหน้าครับเอฟเบิร์ดมาเบิร์ดได้แปรลูกนี้ชันแลบแล้วลูกนี้โอ้โหครับมาลูกนี้เกือบเข้าครับ โอ้โหครับสกัดจากอัชลีโคเลยฮะจากเส้นเลยครับแม่เคลียร์ทิ้งออกหลังไปครับ เปิดเกมมานี่เบิร์ดโฟนมีลุ้นไปก่อนครับ แต่ยังได้ลูกเติมนะครับทางด้านขวาครับ เบิร์ดยัดมาเสาสองโมงเข้ามาลูกนี้ไม่มีใครครับเป็นบอลของเพื่อนบอลครับพลิกหนีมา แต่ชากขึ้นมาเองครับจะใช้ความเร็ว ยังไม่ผ่านครับ จังหวะสุดท้ายครับทัชบอลนะฮะได้เป็นลูกทุ่มนะครับของเบิร์ดโฟน ถูกสิบเก้านาฬิกาครับลูกทุ่มนะฮะอยู่ที่วิทย์ครับสุราตัวเก่งครับขึ้นมาที่เบิร์ดชิงมาวิทย์ แต่งเข้าตรงกลางแหมปั๊มกันอยู่ครับยังไม่ออก เคลียร์มาข้างหน้าครับบวบครับนักเตะจากเกาหลีครับบวบคนเดียวแหมต้องดึงบอลเราเพื่อนครับแล้วใช้ความเร็วกระชากหนีทางด้านซ้ายครับบวบมองด้านใน บวบพาบอลไปเองลูกนี้คืนมาไม่ผ่านเต่งครับแหมหัวจะเดินรับของเบิร์ดโป่งครับปล่อยให้โป้ง มาตรงกลางครับ นะแทงมาข้างหน้าวิทย์ วิทย์แต่งเข้าซ้ายครับไหลคืนมาสั้นๆครับนะ วิทย์อีกทีครับวิทย์ แต่งเข้าขวาหาจังหวะสับไปแล้วยิงลูกนี้โอ้โหแหม ยังไม่ตรงกรอบครับ เจ้าวิทย์เลยฮะวิทย์พุ่งเป้าครับ เปลี่ยนตัวผู้รักษาประตูครับทางด้านของเบิร์ดโฟนครับแม่ ตั้งเตะขึ้นมาครับเปิดยาวมาโป้ง ส่วนบอลของเพื่อนบอยครับ เปิดมาบวกแม่แรงเกินไปครับจะพักอกลูกนี้ครับโป้งตัดได้ครับ มองข้างหน้าพาขึ้นมาเองจ่ายทะลุช่องมาวิทย์ลูกนี้หักข้อยิงผ่านหน้าประตูออกไปครับ โอ้โหแม่ลูกนี้ฮะลูกแทงลูกนี้ของโป้งครับ แทงแบบนี้ต้องเรียกรถพยาบาลเลยครับแม่แทงทะลุเลยฮะ แล้วจังหวะสุดท้ายเป็น วิทย์นี่ครับแม่ตวัดยิงก็ไม่ตรงกรอบครับ ยังทำไม่ได้ครับวิทย์ ได้ทางด้านของเจ้าบาสไปแล้วตัวเก่งครับเปิดมาลูกนี้ก็ลึกถึงผู้รักษาประตูของเบิร์ดโฟน เล่นเลยขึ้นมาครับนะ มาที่เอฟ ต่างกันใหม่ครับนะ ข้ามฟากโป้งเก็บบอลลงพาเข้าตรงกลางมาได้ครับ ขวางสนามออกไปครับขึ้นเติมมา เอฟ จ่ายยัดมาไม่ผ่านบาสแล้วจะได้สวนกลับแล้วครับเพื่อนบอยบาสครับมีความเร็วอยู่แล้วแม่ทำบอลลั่นเองครับบาสแม่รีบเกินไปครับ โป้งแต่หลบมาแม่บาสก็เข้าไม่ถึงบอลครับ แล้วมีเสียงนกหวีดขึ้นมาครับแม่น่าจะเป็นลูกฟาวจังหวะแรกครับที่โป้ง แต่หลบครับแล้วโดน ต่อจากด้านหลังครับเล่นเร็วขึ้นมาครับจ่ายมาติดเบิร์ดครับเบิร์ดจะพาบอลไปเองแม่ทำบอลลั่นครับ ทุ่มโดยทางด้านของบาสนี่แหละฮะ วันนี้ครับบาสต้องงานหนักเลยทีเดียวครับ ทุ่มกินได้ขึ้นมาครับโป่งก็สกัดออกไปครับ กลายเป็นลูกทุ่มอีกทีครับ ตอนนี้ผู้เล่นของเพื่อนบอยครับมีหกคนนะฮะ ทางด้านของเจ้าแบงค์ต้องรีบแล้วฮะ ทุ่มยัดมาลูกดีแม่ไปยกขาทุ่มครับ กติกาฟุตบอลนี้ห้ามยกขานะครับ ถ้ายกขาต้องที่อื่นนะฮะอย่างอื่นนะยกยกได้ไม่ว่าครับทุ่มเร็วมาจะให้วิทย์เก็บบอลลงแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห อาศัยความได้เปรียบเนี่ยครับแม่ไม่มีตัวประกบครับวิทย์เก็บบอลลงลูกนี้ก็
สองศูนย์นะโอ้โหไม่มีอะไรเหลือเลยครับ เอส ดับเบิลยู ดี ยิ้มกริ่มครับตอนนี้ อาชัยธร
ขึ้นนำเร็วแล้วฮะเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากการยิงของศูนย์หน้าตัวเก่งครับเจ้าวิทย์แล้วฮะ ต้องบอกว่าวิทย์นี้ยิงทุกแมตช์เลยครับถูกโฉลกกับสนามแห่งนี้เลยครับ
ไม่เลือกสักแพ้อาชัยธรเสมอ เอส ดับเบิลยู ดี นี่ยิ้มเลยนะฮะ แล้วลูกนี้โดนเสียบจากข้างหลังฟาว ผมขอเปลี่ยนตัวครับโฟเซนเตอร์ครับ เอาเจ้าเจ๋งออกครับ
เบิร์ดโฟนครับขึ้นนำครับและได้ corner ครับ corner kick ต้องถอยให้ถึงนะครับ
เอาทั้งสอง
เบิร์ดเปิดมาที่เสาสองลูกนี้แม่บอลโค้งออกไปก่อนครับ
จะเป็นด้านเจ้าเอกแทงทะลุมาลูกนี้เข้าข้อยิงแหมไม่เข้ากรอบครับ แถวขึ้นมาอีกแล้วครับ แหมนี่ยังหักออกไม่ได้ยังมีเวลาอยู่ครับ ประมาณสิบนาทีครับเรื่อยๆ ยิงติดรถบัสครับวันนี้ เอาไปบัสเราหน้าประตูหน้าพี่บอย บาร์เซโลนาครับเป็นเชียร์ชมเชียร์ที่มาหาชื่อ ใส่ไม่
บาสครับเปิดยัดมาข้างหน้าแม่สกัดลูกนี้ครับ บอลลงพื้นวิทย์นี่ขยันครับไม่ให้ออกฮะใช้ความเร็วมาเก็บไว้ได้ครับ แทงมาตรงกลางเอฟคืนมาตั้งที่โป้งแหม่บนคืนตั้งที่หน้าครับ นะไหลมาด้านซ้ายครับเบิร์ดเปิดมาตรงกลางแล้วได้แปรตรงนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ แม่ killer pass เลยฮะจังหวะเมื่อสักครู่แล้วซ้ำลูกนี้แม่ยังติดบล็อกครับโอ้โหครับจังหวะทำเกมเมื่อสักครู่ครับของเบิร์ดโฟนฮะ แม่เบิร์ดจ่ายมานี่ถือว่าเป็นลูกจ่าย killer pass เลยฮะ
แล้วเปิดเข้าไป
จังหวะยิงนั้นเป็นทางด้านของวิทย์ครับยังยิงไม่ได้ครับ มาที่บวกครับของพุทธบอยดึงหลอกแต่งเข้าขวาครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหครับบวกฮะ แม่ยิงหักข้อลูกนี้ครับหัก เกินไปครับก็ไวตรงกรอบครับตั้งแต่ขึ้นมาครับเบิร์ดโฟนเปิดยาวข้างหน้าเป้าหมายอยู่ที่วิทย์เก็บบอลแต่งเข้าขวาแล้วแล้วครับลูกนี้โอ้โหครับแม่อดีตสวนตัวเรื่องตุกสาวตัวเข้าไปครับนี่แหละครับความเร็วของเจ้าวิทย์ครับ แม่แกไวจริงๆครับหาตัวจับยากเลยกันนะ แม่เบิร์ดโฟนครับขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วครับ จากการยิงของเจ้าวิทย์แล้วฮะวิทย์พุ่งเป้าเลยครับแม่คนเดียวสองลูกแล้วฮะ เอาตัวนี้ เป็นรองดาวซันโวอยู่แล้วครับวิทย์ ช็อตนี้ครับอยู่ที่บาสของเพื่อนบอยครับดึงหลอกเปิดมายังเก็บได้ครับแถวสองคืนมา แต่ว่าลูกนี้ไม่เต็มเท้าครับแล้วจะสวนเร็วขึ้นมาที่เบิร์ด ปั๊มกันอยู่ครับจังหวะนี้ฮะ แม่โดนลุมสองครับเสียไว้กับเพื่อนบอย พาบอลมาลูกนี้แม่ไปเข้าช้าครับผู้ตัดสินมองว่าไม่ได้เปรียบนะฮะก็ย้อนมาให้เป็นลูกฟาวของเพื่อนบอยครับ
มาครับ พี่บอยบอยหยอดขึ้นมา บอลลงครับ
เพื่อนบอยครับตกทางด้านของเจ้าแบงค์ครับลงไปแล้วนะฮะ สีที่จังหวะนี้ครับของเพื่อนบอยครับอยู่ที่บอลนี้เป็นทางด้านของบาสครับ ปกติบาสก็ยิงไกลดีแล้วครับจะยิงหรือจะเปิดครับบาสวิ่งกดอย่างนี้ครับแหมกดเลียดๆนะฮะ ไม่ฉลับด้วยครับแหมยิงไม่ตรงกรอบเองครับทางด้านของบาสฮะ เพื่อนบอยครับวันนี้ครับมีคู่หูแล้วฮะทางด้านของบาสกับบวบครับ แล้วก็มีทางด้านของแบงค์ครับเป็นสามประสานในแนวรุกครับมาเต็มทีมแล้วนะฮะ
โอ้โห แล้วไม่กรรมการไม่ให้ฟาวด้วยนะ
เจ็ดต่อเจ็ดแล้วครับจ่ายมาวิทย์ตัดยาวกันไปบาสถึงบอลก่อนแตะหนีมาแม่ยังเก็บได้ครับเบิร์ดโฟด เบิร์ดดึงหลอกครับเบิร์ด เสียบอลให้กับทางด้านของแบงค์ครับ แบงค์ต่อกับทางด้านของเบิร์ดครับแม่แบงค์ฮะเหลี่ยมดีกว่าครับ ฝั่งสนามมาพลิกหนีมาไม่ผ่านเอฟแต่งเข้าขวาแล้วได้ยิงลุยไม่ตรงกรอบครับโอ้โหทางด้านของเอฟครับ แม่ปั๊มบอลมาได้ครับแล้วได้ยิงด้วยขวาลูกนี้ครับแม่ได้ลุ้นเลยทีเดียวครับ
เป็นฟรีคิกครับเจ้าตี
แบงค์จ่ายยาวมาแม่ยังโมงแต่ได้ครับ
ห้องโปรแพนเตอร์เลยนะ
เอฟกระโดดมา เต่งครับดันสูงขึ้นมาแล้วฮะเต่งจะขึ้นสั้นไม่ผ่านครับโป้งหนุนมาอีกทีไม่ผ่านครับ แล้วหนุนมาให้เต่งสปีดลูกนี้ก็ไม่ทันครับแม่นานๆจะขึ้นเติมครับทางของเต่งครับ แม่สกอร์นำห่างสองลูกครับเต่งเริ่มดันเกมสูงแล้วครับ ตั้งแต่ขึ้นมาครับเพื่อนบอล
ที่ใส่โนเนียหรือ
เปิดโด่งข้ามแผงมิดฟิลด์แม่ข้างหน้าไม่มีใครครับ ยืนทางริมเส้นครับไม่มีข้างหน้าครับ แล้วลูกนี้ครับแม่ไปเกี่ยวข้อเท้าทางด้านของแบงค์ครับ ได้เป็นลูกฟ้าครับของเบิร์ดโฟนฮะ
ก็บอกไว้ มันต้องทิ้งมาโดน
เป็นฟรีคิกแม่อยู่ที่ลูกบอลนี้โกวิทขอแล้วฮะ
ขึ้นมาขึ้นมาแล้วโดนโดนเบียด
จะเปิดหรือจะยิงครับ
ว่าเข้าซ้าย
วิทวิ่งเข้าแบบนี้แล้วยิงแล้วโอ้โหแม่บอล เดินทางได้ลุ้นเลยทีเดียวครับแม่จังหวะ โค้งลงกันโค้งช้าเกินไปครับ
ว่า
เล่นขึ้นมาครับเพื่อนบอยครับซ้าย ตั้งกันที่แบงค์ครับแม่แบงค์นี่ครับมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะฮะ
ทีนี้โดนปั๊มอยู่ ได้ที่ว่าง
จ่ายลูกนี้สั้นไปครับแม่มีความเร็วครับวิทย์หลุดมาแล้วยิงดีดใช้ก้อยมาแล้ววิ่งมาตามลูกนี้โอ้โหแม่ สองจิตสองใจครับ แม่ยิงมาแล้วจะวิ่งมาตามเก็บครับทางด้านของวิทย์ครับ
เปิดเข้ามาที่ดักไว้เตะ
แบงค์ครับมองไกล เปิดมาแม่เก็บไม่ดีครับเอาบาสยังเก็บได้ครับบาส หรือว่าครับถ้าอยู่ที่บาสครับแม่จะเปิดกึ่งยิงกึ่งยัดมาที่เสาสองครับแม่เปิดเหลี่ยมไม่ดีครับจะให้คู่หูนะทางด้านของบวกครับ
โอ้โหไปที่ประเทศนะแต่ลุยดีเหลือเกินลูกนี้จริงใส่กับแข้งก่อนครับ ใส่กับแข้งก่อนครับแล้วลูกมาตีหัวเขานะไม่แรงนะครับ โอ้โห
เปิดโด่งข้างหน้าครับ
ยังยืดไปตากแดดไม่ไหว แล้วนะฮะ เหนื่อยเหลือเกิน ดูหลังกลับมา
บาสแต่ลงมาลูกนี้ ไม่ผ่านนะฮะอยู่ที่วิทย์ครับดึงหลอกอีกทีครับวิทย์แต่งเข้าขวา ยิงลูกนี้อย่างตรงตัวผู้รักษาประตูครับแม่รับไปได้นะฮะ เปิดมาแม่จะให้บวกเขาก็เปิดมาไม่ดีครับ
ก็ฝากเป็ดไว้สามร้อยดิจะได้ไม่ขาด เออ ก็ฝากไว้แล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวกูจัดการให้
เป็นข้อสั้นๆครับอยู่ที่นะครับ จ่ายมาตรงกลาง แบงค์ครับแหมแก้ไขมาสวยฮะ
ยาว
จ่ายมาตรงกลางครับบาส ดึงหลอกลูกนี้แต่งเข้าขวาไหลมาลูกนี้แหมมีเสียงนกหวีดเป่าฟาวไปก่อนแล้ว
ด้านพักกันบอกว่า
แหมเป็นฟรีคิกของเพื่อนบอยครับ
มาซ้ายทำได้ดีแต่
แหมฟรีคิกระยะตรงกลางประตูเลยครับ จะบอกว่า ระยะทำการเลยฮะทางด้านของเพื่อนบอยนี่มีตัวฟรีคิกที่เด็ดหลายคนเลยทีเดียว อยู่ที่ลูกบอลทางด้านของแบงค์ครับแหมเท้าซ้ายครับ
ตีเสื้อครับแล้วไปตีเหลือ แต่ตามดึงตลอดเลยนะแม่
ดูฟรีคิกของแบงค์ครับจังหวะนี้ครับด้วยเท้าซ้ายวิ่งซอยเท้ามาแล้วตะบันลูกนี้โอ้โหแหมบอลยังโด่งข้ามคานไปนะฮะ
แล้วก็ไปกันครับ ลูกสองแล้วเรื่อยๆครับคิวเข้ามาในจุดนะ ไปก็ช็อปลงมาในช่วงสองนาทีท้ายอาจจะจังหวะ
เปิดยาวข้างหน้าจะให้วิทย์ครับแม่ไม่ผ่านแบงค์ครับบาสเก็บลงครับบาสใช้ความเร็วแตะเข้าซ้ายถึงเส้นหลังดึงหลอกแม่โดยพลังของเต่งครับ เต่งนี่ถือว่าทางบอลดีอยู่แล้วครับ เป็นประกันหลังแนวรับครับ
เผลอไปโดน
ทุ่มเร็วมา
หน้าประตู
จับยาวเกินไปแล้วปั๊มจังหวะนี้ครับแม่ เป็นลูกทุ่มของเบิร์ดโฟร์ครับ
เปิดเข้ามา
มาครับเอสคืนมาตั้งที่เต่งครับแม่เลยสั้นมาโป่งโป่งมองข้างหน้าจะเปิดให้เบิร์ดยังไม่ผ่านครับแม่สกัดออกข้างไปเลยฮะ
ด้วยกลับแล้วเข้ามาเป็นหนึ่งประตูต่อสองแล้วก็เหลือเวลาอยู่สามนาทีครับในการการแข่งเลย ถูกตัดมาทั้งเกมครับเรื่อยๆ โจ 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 โจจะพลิกโจจะพลิกไม่ได้ครับตั้งขึ้นมาแล้วลูกนี้เปิดเข้ามาในจุดที่บอยบอยเกียร์อัดใส่กันเองไม่ดีกันเกียร์มาที่โจโจไหลให้ว่าน ว่านจะจะโจ
เป็นบอลของเพื่อน บอลครับบุกขึ้นมาสามต่อสอง ไหลมาแบงค์ยิงหนึ่งสองมาที่บาสจับยิงจังหวะดึงหลอกแล้วยิงโอ้โหครับแม่เสียจังหวะในการยิงครับทางด้านของบาสครับ โอ้โหแม่ปกติบาสนี่ ไม่ พลาดแบบนี้ครับแล้วไหลขึ้นมา แล้วจะไขว้ลูกนี้แล้วยิงเสาลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นเจ้าวิทย์ฮะแม่ก่อนหน้านี้ครับเพื่อนบอยครับมีโอกาสจากทางด้านของบาสครับ แม่ยิงเขาไม่ได้ครับสุดท้ายครับโดนเขายิงคืนเลยฮะ โอ้โหเป็น ทางด้านของวิทย์อีกแล้ว
โอ้โหสกัดแล้ว
เป็นรองดาวซัลโวในลีกฮะทางด้านของวิทย์ครับ เป็นแฮตทริกเลยฮะ
อยู่ที่บ๊อบบ๊อบไหลให้เพื่อนทางซ้ายลูกนี้ แทงเข้าในมาครับบาโคล่า อยู่ที่ตีตี
ทางสนามไปครับ
เข้ามาไม่
เอ้านะครับแต่เก็บลูกนี้ก็เก็บบอลไม่อยู่ครับ
โอ้ยังได้ เบียดกันข้างหลังลูกนี้
เสียทุ่มให้กับเพื่อนบอยครับ
โอ้โหหนังแข็งครับเปิดเลยที่ เอ็น แอล ที่ยังสามหนึ่งครับ วันนี้เล่นดีจริงครับ เอ็น แอล
มีการเหนี่ยวรั้งกันครับเมื่อสักครู่นะฮะ
ที่เราต้องการครับโอ้โหแล้วเรื่องนี้ขับที่เอาบอลเก็บมาเล่นเลย
ได้ฟรีคิกครับเบิร์ดโฟน
เอาแล้วก็ดูว่าผมจะประมาทหรือเปล่า
แล้วจะเปลี่ยนตัวครับเบิร์ดโฟนนะฮะ ส่งเจ้าวิทย์นะฮะออกมาชาร์จแบตนะครับ เล่นเร็วมาครับโป้โอ้โหครับแม่ แต่ลูกนี้ก็ แรงเกินไปครับ
เป็นบอลของเจ้าฟ้าพาเข้าขวา
สั่นขึ้นมาครับอยู่ที่แบงค์ แบงค์จ่ายมาไม่ดีครับนะหนุนมาข้างหน้าโด่งเข้ามาตรงกลางครับ วิทย์เป็นเอฟนะฮะหลุดมาเบิร์ดได้ดีลูกนี้โอ้โหแม่บอล ไปโดนคานนะฮะ
ต่อหนึ่งครับ
แรงเกินไปครับโดนคานก็ออกหลังไปครับแม่เกือบเป็นประตูครับทางด้านของเบิร์ดครับเมื่อสักครู่นะฮะ ขึ้นเกมมาใหม่ครับเพื่อนบอย
เวลาวันนี้สนามที่สองครับเข้าสู่ช่วงทดเจ็บโอ้โห
เอาจ่ายลูกนี้ก็ไม่ดีครับแล้วขวางสนามมาเอฟดึงเข้าขวา ยิงยัดลูกนี้ก็ยังติดบล็อกครับ
ครับสามสองนะ จากผู้บาดเจ็บแล้วครับผมเรื่อยๆมีเวลาอยู่ครับ ทดไปน่าจะมีประมาณหนึ่งนาทีแล้วครับเหลือห้าลูกนี้ออกข้างไป กรรมการว่าไงครับสำหรับกรรมการที่ดูใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น นะใจนะกรรมการที่เตือน
เตะมุมจากทางด้านขวาครับ เบิร์ดโฟนครับแหมเล็ดสั้นมาที่เบิร์ดครับ ชิปมาเสาสองได้มองลูกนี้โอ้โหครับแหมวิ่งแซงมาโหม่งเลยครับ
อ่าแต่เพื่อนไม่ดู
ทางด้านของเจ้าหน้าครับ บอลก็ เห็น
สองลูกครับ
ออกหลังไปครับ
นี้ก็ทดไปพอ
เล่นเร็วขึ้นมาครับ ไหลมาที่บาสครับแม่บาสแบบนี้ครับได้บอลน้อยเลยฮะ บาสพามาครับหลุดหลุดมาสองคนเข้ามาตรงกลางครับแต่งเข้าซ้ายยัดมาลูกนี้แม่ยังโหม่งสกัดออกหลังไว้ได้ครับทางด้านของเจ้าเต่งนะฮะ ต่อกันหลังในแนวรับครับ จะไปเป็นลูก เตะมุมของเพื่อนบอยครับ แบงค์ครับเปิดยัดมาเสาแรกต้องทุบทิ้งครับแหมทางด้านของนาครับเคลียร์ตูมเดียวสูงมงหนุนมาที่บาสแต่งเข้าขวาหาเหลี่ยมยิงจะโยกหลอกลูกนี้ยังไม่ผ่านครับแหมวันนี้ครับบาสยังไม่ได้นิ่งๆครับ ถึงว่าก่อนครับแต่ครับแต่ยาวครับต้องเคลียร์ทิ้งตูมเดียวเลยฮะเล่นปลอดภัยไว้ก่อนเลยครับ อย่างได้เป็นลูกทุ่มครับเพื่อนบอย บาสมาที่บวกครับบวก จังหวะสุดท้ายครับ ปั๊มบอลแล้วโดนบวกออกไปนะฮะ
ไปเบิร์ดไปทำอะไรพี่ตูนวันนี้ที่พักนะครับ
ทุ่มมาตรงกลางครับโป้งพลิกหนีมาครับ ยังแก้ไขไม่ได้ครับปั๊มจังหวะนี้ก็ บวกพยายามจะมาเล่นครับก็บอลมันแรงเกินไปครับ ไปทุ่มครับเบิร์ดโฟนทุ่มมาข้างหน้า แหม เบียดไหลต่อไหลจังหวะนี้ครับอย่างเป็นบอลของเพื่อนบอยครับ
โอเวอร์หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนเตอร์พันร้อยห้าสิบครับ
แบงค์จ่ายมาที่บัวครับบัวโยกหลอกกระชากครับจ่ายเข้าตรงกลางพาหนีมาปั๊มบอลจังหวะนี้ครับแหม
เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูสนามที่หนึ่งครับ
ปั๊มบอลนี่แบบ
เอส ดับเบิลยู
ส่งไปสู่เพื่อนเลยครับ
ดี ที่
ต่อจังหวะห้าสิบห้าสิบนะฮะต่างคนต่างเล่นบอลครับ
ด้าน
เป็นทางของเต่งครับ
เตอร์ แข่งไปสิบเอ็ดครับยี่สิบก็
ตามกับบวบครับเมื่อสักครู่ครับ
พรีเซนเตอร์ชนะไปเป็นยี่สิบสามพรีเซนเตอร์ขึ้นมาอยู่ที่สี่ขณะนี้เลือดเขาแพ้แน่นอนแล้วครับตามมาที่สามแต้มครับ แหมก็เหมือนจะเป็นงานหนักแล้วเลือดนะครับ มันจะแซงเลือดขึ้นที่สี่แล้วพรีเซนเตอร์นะครับ พรีเซนเตอร์หมายเลขสิบครับกับตาโทย โดน
แม่
คุณบอยแฟนพันธุ์แท้พี่บอยไปจริงๆนะครับ
เต่งมีอาการบาดเจ็บครับแม่ถ้าเต่ง
เอส ดับเบิลยูดีมีเจ้า
เล่นไม่ไหวนี่แนวรับของเบิร์ดโฟนมีปัญหาเลยนะฮะ ปกติก็เป็นหัวใจในแนวรับอยู่แล้วครับ กลุ่มเลยครับเพื่อนบ่อย แบงค์จะตรงนี้ไม่ผ่านครับ บุกขึ้นมาสามต่อสองแทงลูกนี้แรงเกินไปครับโอ้โหครับแม่ ทางด้านของ เบิร์ดนี่ครับงอค้อนเลยฮะแม่ไม่แทงตรงตัวนะฮะแทงให้วิ่งครับ ขึ้นมาแบงค์จ่ายยัดมาบาสจะข้ามดอกลูกนี้โอ้โหครับแม่ให้ตรงกรอบครับไอเดียที่ดีแล้วครับไอเดียของบาสครับ
ตลอดนะ
ให้ตรงกรอบครับถ้าตรงกรอบเป็นประตูแน่นอนครับ
ประเทศไทยเลือกสัตว์อันดับที่สี่ฮะ
ตั้งแต่ขึ้นมาครับเบิร์ดโฟนเปิดยาวข้างหน้า แบงค์ครับยัง
สนามมาลงสนามครับทางด้าน
ใช้ท่าจาพนมครับดีดทิ้งออกไปครับ
และเจ้าผู้เล่นตัวจริงตั้งแถวกลางสนามเลยเชิญครับ เชิญฮะทางด้าน เอส ดับเบิลยู ดี นะ
ทุ่มเร็วเข้ามาครับอยู่ที่นักเป็นสั้นมาเบิร์ด เบิร์ดครับยังกับอินเดียเลยฮะบังนะฮะแล้วยิงโอ้ยังไม่ตรงกรอบครับทางด้านของเบิร์ดครับ ไม่ฟังอีกอาคาอีลมเลยฮะทางด้านของเพื่อนบอยครับพยายามจะเล่นเร็วเลยฮะ เปิดยัดมาตรงกลางครับ เก็บบอลลูกนี้ ยังกระโดดมาทางด้านซ้ายครับ ลูกนี้ก็ออกไปก่อนแล้วครับ เสียทุ่มให้กับเบิร์ดโฟนครับ ทุ่มยัดมาข้างหน้า แหมหลุดถึงผู้รักษาประตูครับเล่นเร็วขึ้นมาอยู่ที่แบงค์ จ่ายมาบาส ด้านขวามีเติมโดยแบงค์ฮะจ่ายขวางสนามมา มาที่บวบและยิงลูกนี้โอ้โหแหมยังเซฟออกมาได้ครับผู้รักษาประตูของเบิร์ดโฟนนะ แหมแบบนี้ยังไม่เสียประตูครับ บวบ จะดึงหลอกลูกนี้ยังไม่ผ่านครับ แล้วที่ซิครับก็ต่อนกหวีดยาวนะฮะหมดเวลาการแข่งขันครับ